สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กเจอแซะเจอด่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ก่อนหน้านี้ก็แซะครับพี่น้อง หลังจากเอาลูกนะครับมาเล่นนำนะครับ ก็เจอแซะเจอด่านะครับพี่น้องนะครับ เว้าหยังก็มีแต่ถืกด่าครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดถึงขั้นบอกว่าแพรวพราวนะครับ หลุดพ้นจากอดีตแล้วประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอา จั่ง FC นะครับ ท่านนี้นะครับพี่น้อง แซะบอสบิ๊กแบบซี่นะครับ บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยปากหมานะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่าดีแล้วละที่แพรวพราวหลุดพ้นแล้วประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกแบบซี่นะครับ แล้วก็มีเพจบักเปียกเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้องนะครับ คอยฟาดกับ FC นะครับ เพจบักเปียกไม่ทนนะครับ ถึงขั้นแคปมานะครับ แล้วก็เอามาโพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่า มึงแหกตาดูด้วย เข้าใจคำว่าลิปซิงค์ไหม อีดอก ซั่นพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนะครับ เพจบักเปียกนะครับ เพิ่นก็ฟาดกับแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ลาวก็โพสต์อีกนะครับ บอกว่าแบบซี่นะครับ หญิงหญิงระวังหมายศาลไปถึงที่บ้านนะ เดียวดายบนบัลลังก์นะจ๊ะ พิมพ์อะไรออกไป เขาตั้งทนายแล้วนะ เดือนหน้าเตรียมขึ้นศาลอยู่นะครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ก็คือบอกว่าพิมพ์หยังก็คิดดูก่อนเด้อนะครับ บอสบิ๊กเนี่ยตั้งทีมทนายแล้ว ระวังหมายศาลเด้อ แบบซี่แหละพี่น้องนะครับ เพจบักเปียกเพิ่นก็ฟาดกลับแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น FC บอสบิ๊กก็เดือดสุดๆครับพี่น้องนะครับ เข้ามาโหมลงนำครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ฟาดเดือดกับ FC ท่านนี้นะครับ ท่านนี้บอกว่าจัดมันเลยค่ะ ซองขาวให้มันหน่อย ประมาณนี้ครับพี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่า เห็นแต่ละตัว FC ปึกๆทั้งนั้นเลยนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าจัดมันแน่สู เห็นคนอื่นได้ดิบได้ดี อิจฉาตลอดนะครับพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า ปล่อยมันอีพวกโง่ๆน่ะ จ้องแต่จะด่านะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ ซั่นพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเว้าหยังก็บ่แหกตาเบิ่งแน่นอนะครับ ส่วน FC บอสบิ๊กท่านนี้นะครับ ก็ฟาดกลับบอกว่า ไผหลุดพ้นนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าผู้ใดกันแน่ที่หลุดพ้นนะครับพี่น้อง ป๊าด หลังจาก FC ฝั่งนั้นบอกว่าแพรวพราวเนี่ยหลุดพ้นจากบอสบิ๊กแล้วนะครับพี่น้อง FC บอสบิ๊กก็บอกว่าใครกันแน่ที่หลุดพ้นจ๊ะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอา นั่นแหละครับ ฟาดกันแหลกเอเล่มุนอุยปุยครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ถ้าเว้าไปก็สิยาวครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กเจอด่าเจอแซะอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เอามาฝากอีกรอบนึงนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ